Is there a reason you're
จ้าทุกคน วันนี้มาดูสองตายายอยู่บ้านกันสองคนลุงป๊อบดู
videotaping me? Why?
ฟุตบอลทั้งวันเลยจ้ะวันนี้
Go Pack Go.
ถ่ายแก แกไม่ชอบไปถ่าย อายอายเอาหมอนมาปิดหน้าแล้วทุกคน
Me alone.
วันนี้มีคอมเมนต์บอกไม่ให้อายนะแต่ลุงป๊อบแกก็ขี้อายนะเวลาแกอยู่ในกล้องอะ จริงลุงป๊อบแกเป็นคนขี้อายอยู่นะทุกคน แกไม่ค่อยอยากให้ถ่ายหรอกแต่ก็แกล้งแกไปงั้นแหละทุกคน <laughs> แกล้งแก แกอารมณ์ดี โชคดีอารมณ์ดีแกไม่เครียดเหมือนสมัยแกทำงานนะตั้งแต่แกเกษียณแกจะขี้เล่น จ้ะทุกคนวันนี้มาทำกับข้าวจ้ะ หมักไก่จะทำไก่ทอดให้ลุงป๊อบกินอันนี้โรยเกลือไปจ้ะแล้วก็ใส่ผง แต่ผงคนอไก่เนี่ย จะไม่ใส่พวก น้ำมันหอยพวกอะไรนะจ๊ะใส่แต่แค่นี้เลยจ้ะ ใส่เกลือใส่ผงปรุงรสไก่ พริกไทย แล้วก็ผงกระเทียม ผงหอมผงกระเทียมจ้ะ ทุกอย่างกะเอาหมดเลยจ้ะ ทำกินเองไม่ค่อยมีสูตรมีอะไรหรอก อันนี้ใช้แป้งมันนะ บางทีก็ใช้แป้งสาลีก็มีบางครั้งบางคราวบางครั้งก็ซื้อแป้งโกกิแต่มันหมดก็เอาไอ้แป้งนี้ใช้ได้เหมือนกันทุกคน แต่ก่อนจะซื้อแป้งโกกิใช้ จะขยำขยำ ไม่ใส่ถุงมือนะทุกคนทำกินเอง เอาแบบง่ายๆเนาะไม่ได้แบบพิธีรีตองอะไรมากมาย จ้ะแล้วก็จิ้มจิ้มให้มันมีรู เพราะว่าหมักไม่นานไงจะให้แบบเครื่องมันซึมเข้าไปถึงด้านใน จะส่วนมากจะทำกับข้าวกินเองไม่ค่อยซื้อเขาหรอกทุกคน จะน้ำมันใกล้ร้อนแล้วนี่จะหมักไว้ ประมาณ10 นาที10 กว่านาทีนิดๆนี่แหละไม่ได้นับหรอกกะกะเอาทุกคน ทำกินเองเนาะไม่ได้มี อะไรหรอกจ้ะก็ทำตามภาษานี่แหละ ใช้ไฟกลาง จะกระเด็นไหมเนี่ย จะทอด จะทอดอันนี้มันก่อน มันจะสุกยากอันนี้ พวกปีกเอาไว้ที่หลัง โอ้จะติดกระทะนะนี่ทุกคน คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยเอากระทะอันนี้ทอด จะเริ่มเหลืองแล้ว จะเหลืองประมาณนี้เลยเนาะกำลังดีแล้วทุกคนเห็นไหม จะอร่อยอยู่ทุกคนชิมแล้วแอบชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ย รสชาติดีอยู่มันจะหอมไอ้พวกผงกระเทียมผงหอมมาจ้ะแล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยๆใส่เกลือใส่ผง ปรุงรสไก่เข้าไปก็อร่อยแล้วทุกคนแค่นี้แหละไม่ต้องอะไรมากมาย จ้ะ น่ากินไหมเอ่ย แต่แป้งมันจะติดก้นกระทะ แต่น้ำมันยังใสอยู่ยังจะทอดใช้ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะเทกรองแล้วก็เก็บไว้ แต่ทุกคนเสร็จไปแล้วอาหารสองตายายมื้อแลงมื้อเย็นทำง่ายๆจะทำไก่ทอดอย่างเดียวก็ไม่จริงๆจะไม่เคยทำอาหารหลายอย่างนะทุกคนตอนมาใหม่ๆนะเคยทำหลายอย่างแล้วลุงป๊อบแกสงสัยแกถามว่าทำไมทำหลายอย่างจังทำอย่างเดียวก็พอแล้วแกบอก ก็เลยทำแค่อย่างเดียวก็ดีดีง่ายดีไม่ต้องไปทำหลายอย่างสองจานสามจานเนาะ ทำอะไรอย่างเดียว จริงๆกินแค่นั้นก็อิ่มแล้วสองคนไก่10 กว่าชิ้น12 13 ชิ้น แปลกๆใช่ไหมทุกคนห้องนี้จริงๆน่าจะเคยทำคลิปแล้วแหละแต่ว่า ตอนนั้นลูกสาวอยู่ก็ตอนนี้ลูกสาวไม่อยู่ก็ปรับเปลี่ยนนิดนึงเห็นไหมนี่ก็มีชั้นวางหนังสือ ห้องลูกสาวจะมาจัดในสไตล์แบบของตัวเอง เอาไว้มานั่งทำคลิป เอาไว้มานั่งทำคลิปเวลาลุงป๊อปดูทีวีงี้จ้ะทุกคน <laughs> ไม่ต้องมีเสียงรบกวน มันก็อยู่ไกลจากห้องนั่งเล่นด้วยจ้ะ แต่ทุกคนปีหน้านี้มีแผนจะกลับเมืองไทยนะ ช่วงกลางๆปีช่วงลูกสาวปิดเทอมมาจ้ะประมาณ เดือนกลางๆปีอะจ้ะเดือนพฤษภาถึงเดือน ต้นเดือนสิงหานี่แหละแต่ไม่รู้ว่าจะกลับช่วงไหน ก็มีแผนกันไว้ปีนี้ลุงป๊อปว่าจะกลับปีหน้าลุงป๊อปว่าจะกลับด้วย คือบอกแกว่าจะไม่กลับเลยเหรอมาอยู่ที่นี่ด้วยตั้ง6 ปีแล้วไม่ยอมกลับเมืองไทยเลยเหรอเดี๋ยวจะกลับด้วยแกบอกว่ากลับไปเขาเห็นตัวเห็นหน้าเห็นตาตัวเป็นๆหน่อยเป็นยังไง แกก็บอกจะกลับอยู่จ้ะแต่ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมพาสปอร์ตน่ะของลุงป๊อปก็หมดอายุ อันนี้ตั้งแต่สอบ citizen ได้ก็ยังไม่เคยยื่นทำใบพาสปอร์ตเลยจ้ะทุกคน ปกติเขาสอบกันได้เสร็จเขาก็ยื่นขอพาสปอร์ตอเมริกันใช่ไหมนี่ยังไม่ยื่นเลยสอบได้ปีกว่าแล้วยังปล่อยนิ่งเฉยสบายเลย <laughs> ไม่ได้สนใจที่จะทำเพิ่งจะคุยกับลุงป๊อปวันนี้เองตอนนี่จ้ะตอนว่างๆบอก มีเวลาว่างก็ยื่นขอทำใบพาสปอร์ตเถอะเผื่อจะได้กลับเมืองไทยอะไรเงี้ยเออแกก็บอกแกจะทำเพราะว่า พาสปอร์ตมันก็มีวันหมดอายุเนาะของลุงป๊อปก็หมดอายุของอันนี้ก็หมดอายุ แล้วของลูกสาวลูกสาวก็จะไปสอบ citizen เดือนตุลาต้นเดือนตุลานี่จ้ะเพราะว่าตอนนี้ไปสอบอ่ะ ลูกสาวเขาอายุเกินแล้วเลยไม่ได้เขาต้องไปสอบเอาของเขาเองเขาก็ยื่นสมัครไปสอบของเขาเองเขาจะไปสอบเดือนตุลานี่แหละ ก็หวังว่าเขาจะสอบผ่านอยู่เนาะเดือนตุลาอีก2 อาทิตย์เองลูกสาวก็ไปสอบ citizen แล้วลูกสาวนี่หนักเลยทุกคนต้องสอบที่มหาวิทยาลัย โอ้ยพูดรัวลิ้นรัวกัน เขามีสอบช่วงที่เขามีนัดสอบไอ้ citizen นะจ๊ะในทางมหาวิทยาลัยเขาก็มีชั่วโมงสอบเขาต้องไปขอคุยขอเลื่อนชั่วโมงสอบทางมหาวิทยาลัยมันจะง่ายกว่า เพราะว่าของ immigration มันจะติดต่อยากแล้วก็ขอเลื่อนยากเนาะเขาก็เลยตัดสินใจขอเลื่อนของทางมหาวิทยาลัย เออเขาก็มีปัญหาเยอะนะลูกสาวอะยุ่งยาก ตอนนี้ตอนแรกว่าจะทำขอเขาทำงานอาทิตย์ละ2 วันที่เอนะ Quick Start ตอนนี้บอกหนูขอแค่เดือนละ4 วันก็พอแม่ไม่ไหวเขาบอกหลายอย่างเหลือเกินต้องทำช่วงนี้ ช่วงไปใหม่ๆมันยังไม่คุ้นชินระบบมันยัง <laughs> ไม่เสถียรหรือเปล่าไม่รู้นะเขาบอกมันยังยุ่งยังเหนื่อยอยู่เออ แล้วก็ต้องฝึก ดูข้อสอบไปสอบ citizen ด้วยเนาะเขาก็ไม่ประมาทบอกอย่าประมาทเลยฝึกไว้อะไรเป็นยังไงหาข้อมูลไว้ จะได้ไปสอบ จ้ะมากวนลุงป๊อปต่อ จ้ะทุกคนมากวนลุงป๊อปต่อ Hi Bobby.
Hi.
Next.
We will try to come to Thailand next summer.
<laughs> Yeah. จ้าปีหน้า
Goodbye.
<laughs> จะมาแกล้งแก อาย
<laughs> Okay. <laughs> See you next summer.
I see people comment, "Don't be shy when you on video."
Well,
Look like you shy when you on.
yeah, I am shy.
Why you shy?
I don't know. 'Cause
<laughs>
I'm just shy to be on TV or on video.
Not TV video.
Okay, goodbye. <laughs>
<laughs> จ้ะทุกคนจ้ะทุกคนเอาแค่นี้แหละจ้ะวันนี้บ๊ายบายจ้ะ